ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข เด็กน้อยแฝดของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเด็กน้อยแฝดบอกแม่เพิ่น ใกล้ๆมือเลขออกนะคะ บอก3ตัวนะคะ เพิ่นโชคดีนะคะ วันนี้เพิ่นก็เลยส่งมาให้ด่วนๆนนทิยาจะลงเป็นคลิปเดียวกันกับแม่บุภานะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ ส่งมาเลขเด็กน้อยแฝด3ตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะ เป็น847นะคะ ข้างบนนะคะ แล้วก็47บน ข้างล่าง24หางเดียวนะคะ แนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ หลักฐานมีนะคะ อยู่ในไลน์นะคะเพิ่นส่งมาให้แต่นนทิยาจะเล่าแทนเลยนะคะ เวลาบ่ค่อยมีนะคะ แต่ลงในคลิปเดียวกันกับของแม่บุภานะคะ แม่บุภาเลขรัฐบาลไทยเลขลาวบ่เข้าเพิ่นก็หยุดก่อนนะคะ สรุปว่าแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ของเด็กน้อยแฝดนะคะ847บนนะคะ ตัด47บนล่าง24หางเดียวนะคะ เท่ากับว่าบนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะ ส่วนแนวทางของแม่บุภาแม่บุภานี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะเพิ่นก็ส่งมาให้ทางไลน์คือกันนนทิยากับเราแทน บางครั้งโทรกับ เวลาบ่ตรงกัน เพิ่นว่างนนทิยาบ่ว่างนะคะ เวลา เพิ่นโทรมาเฮาก็ออกข้างนอกถ่ายคลิปขับรถนะคะบ่มีเวลาตั้งกล้องบ่มีเวลาสัมภาษณ์ก็ต้องเอามาเล่าแทนเลยนะคะ ส่วนเลขจะเข้าหรือจะใกล้เคียงบ่มีผู้ใดรู้นะคะ ทางช่องเฮาเป็นแค่สะพานบุญให้เป็นสื่อกลางให้นะคะ ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดใกล้เคียงก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ ถ้านนทิยาลงเป็นคลิปสั้นๆมันก็บ่มีรายได้อิหยังดอกพี่น้องลงให้เฉยๆนะคะ บางครั้งนนทิยาไปถ่ายคลิปหน้าจอยถ่ายคลิปเว้ายาวจักหน่อยเพราะว่าเราต้องการให้ได้8นาทีก็เลยเว้านอกเรื่องนอกเหนือจากเลข เพื่อว่าบ่ให้คนที่ถูกสัมภาษณ์เขินนะคะเว้าให้เป็นธรรมชาตินะคะเพิ่นจะได้บ่เขินจะได้สัมภาษณ์กันง่ายๆแล้วก็ให้ได้8นาทีขึ้นไปทางช่องถึงจะมีรายได้นะคะถ้าเกิดเว้าแค่เอาแต่ตัวเลขจริงๆนาทีเดียวก็จบ ทางช่องบ่มีรายได้อีหยังเลยก็เป็นไปบ่ได้ที่นนทิยาเฮ็ดคลิปจะบ่มีรายได้นะคะ ถ้าเลขเขาไทยเขาลาวหน้าจอยน้องคาดก็ได้เงินแต่ว่านนทิยาบ่ได้นะคะ ก็เลยต้องถ่าย8นาทีถึง10นาทีบางคนก็ว่าเว้ามากเว้าหลายเว้านอกเรื่องนอกเหนือจากเลขนะคะ เฮาเฮ็ดกติกาคือ8นาทีขึ้นไป YouTube ถึงจะสร้างรายได้นะคะคลิปสั้นคลิปเดียว5นาที1นาทีบ่ค่อยได้หยังดอกพี่น้องเว้าจนเมื่อยก็บ่ได้พอ3บาทนะคะสรุปว่าของแม่บุภาเพิ่นก็ส่งให้ดังได้นะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ 909 009 99 09 00 นะคะ บางท่านบางคนจะบ่เห็นนะคะ ถ้าอายุหลายแล้วจะบ่เห็นนนทิยาลอกออกมา จะเบิ่งง่ายก็แต่ว่าให้เบิ่งในไลน์นี่หมายถึงว่ามีหลักฐานบ่ได้เอามาอุปโลกขึ้นมานะคะ แนวทางของแม่บุภารัฐบาลไทยงวดวันที่1งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 เลขลาวบ่เข้าเพิ่นขอหยุดนะคะ วิ่งบนล่าง0ตัวเดียวนะคะ จับคู่ให้909 009 เลข2ตัว99 09 กับ 00 นะคะ กันเลขฝันนี่ซี่หางเดียวนะคะ ตัวที่เน้นก็คือ 00 กับ 09 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของแม่บุภานะคะ เพิ่นก็ให้น้อยๆนะคะให้บ่หลายตัวแต่ว่าเลขลาวเพิ่นขอหยุดก่อน อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันก็มีอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เลขเด็กน้อยแฝดนะคะ เด็กน้อยแฝด847 บน 47 ล่าง 24 หางเดียวนะคะ มีซ้ำนี่นะคะ อยู่ในคลิปเดียวกันสองอาจารย์รัฐบาลไทยทั้งหมดนะคะเลขเล่าค่ะบ่เขาก็ขอหยุดก่อนนะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เลขเด็กน้อยแฝด3ตัวหางเดียว 847 47 บน 24 ล่าง แนวทางของแม่บุภากับรัฐบาลไทย 909 009 99 09 00 นะคะเพิ่นตัดออกมาเพิ่นฝันหางเดียว 44 นะคะ เลขสูตรตัวเน้นก็คือ 09 กับ 00 เลข 3 ตัวเน้น 009 ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของแม่บุภากับเซียนอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ